ในปี 1981 ที่เมืองพอร์ตแลนด์ รัฐออริกอน มีข่าวลือว่า ตู้เกมปริศนาเกมหนึ่ง ปรากฏตัวในร้านอาเขตเล็กๆ มันมีชื่อว่า Polybius หน้าจอเกมเต็มไปด้วยกราฟิกแปลกตา หมุนวน ซับซ้อน ใช้สีสว่างจ้า และเสียงอิเล็กทรอนิกส์ที่ไม่เหมือนเกมทั่วไป เด็กที่ลองเล่น บางคนเริ่มมีอาการผิดปกติ คลื่นไส้ เวียนหัว ฝันร้าย ตื่นตระหนก และกลัวแสง บางคนถึงกับจำตัวเองไม่ได้ หรือมีอาการคลุ้มคลั่ง จนต้องเข้าโรงพยาบาล มีเรื่องเล่าว่า ชายในชุดดำจะมาที่ตู้ Polybius เป็นประจำ เพื่อตรวจสอบข้อมูลจากแผงควบคุม แล้วจากไปโดยไม่พูดอะไรเลย หลังจากนั้นไม่นาน ตู้เกม Polybius ก็หายไปจากทุกร้าน ไม่มีภาพ ไม่มีหลักฐานว่าเคยมีอยู่จริง แต่หลายคนยืนยันว่า พวกเขาเคยเล่นมัน และไม่เคยเหมือนเดิมอีกเลย ผู้คนเชื่อว่า Polybius ไม่ใช่แค่เกม แต่มันคือเครื่องมือทดลองควบคุมสมองของหน่วยงานลับรัฐบาลอเมริกัน และทุกวันนี้ยังไม่มีใครรู้ว่า ตู้เกม Polybius มีจริง หรือเป็นเพียงตำนานเมืองที่สร้างขึ้น เพื่อกลบความจริงบางอย่าง